ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็เป็นยามว่างอีกวันหนึ่งนะที่ผมจะได้มาทำรถตัวเองนะครับ รถคันนี้เป็นรถ Pajero Sport เครื่อง 2,500 นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ ผ้าเบรกคู่หน้านะเพราะว่าผ้าเบรกคู่นี้นี่ ผ้าเบรกมันหมดนะฮะแล้วก็ อาการมันก็คือ เวลาผมเหยียบ เบรกแล้วเนี่ยมันมีอาการมัน จมลงไปนะครับ แล้วก็ดูน้ำมันเบรก น้ำมันเบรกมันจะยุบลงไปนะฮะ เพราะว่าปกติเนี่ยผมเคยเติมแม็กอยู่ที่ระดับนี้นะฮะ อันนี้มันยุบลงไป นะ ยุบลงไปครึ่งหนึ่งนะครับผม เพราะว่า เกิดจากผ้าเบรก ลูกสูบมันดันออกมานะ เพราะผ้าเบรกมันบางนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู จานเบรกนะฮะ จานเบรกก็คือ อันนี้มันสุดวิสัยจริงๆนะ เพราะจริงๆผมก็ไม่อยากให้ผ้าเบรกมันหมดนะฮะ นี่มันกิน สีกับไอตัวผ้าเบรกเนื้อเหล็กไปเรียบร้อยแล้วนะ กับจานนะครับ อันนี้จะเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่า มันเป็นรอยนะครับ แต่ตะกี้ผมตรวจสอบดูนะฮะ มัน รอยไม่ลึกนะฮะ แต่ว่ามัน เดี๋ยวผมต้องดูอีกทีว่ามันสามารถ ใช้ต่อไปได้หรือเปล่านะครับ ถ้ามันเลวร้ายจริงๆก็ต้องถอดจานไปเจียใหม่ เอาไปกลึงออกนะครับผม ให้หน้ามันเรียบนะฮะ อันนี้ฝั่ง เดี๋ยวมาดูฝั่งซ้ายกัน ฝั่งซ้ายไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นรอย โอเคครับ เดี๋ยวมาถอด ล้อคู่หน้าเลยนะครับ อันนี้ ผมดูว่ามันมองว่า ไม่ต้องเจียนะมันน่าจะใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันกินไม่ลึกเท่าไหร่นะครับผม เนี่ยนะ ผ้าเบรกนี่บางเลยนะครับ เดี๋ยวต้องแกะออกมาดู นะครับ <laughs> เนี่ยนะครับ หมดเกลี้ยงเลยครับผ้าเบรก เหลือแต่เหล็กนะครับ แต่ฝั่งนี้ยังใช้ได้อยู่นะฮะ มันแสดงว่าผ้าเบรกนี้มันกินไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ดูจากตัวลูกสูบ นะฮะ ไอตัวลูกยางนี่มันปิ้นออกมานะฮะ ก็ เดี๋ยวผมต้องซื้ออะไรมาเปลี่ยน ตัวชุดซ่อมตัวนี้นะฮะ อันนี้ที่ผมดูจากตัวกระบอกสูบด้านในนี่มันเป็นสนิมด้วยนะฮะ ต้องทำการเอากระบอกนี้ออกมา แล้วก็เอามาขัดใหม่แล้วก็ล้างใหม่นะครับ ว่าไงครับ <laughs> ซ่อมรถครับ <laughs> อันนี้เดี๋ยวผมต้อง เอายาง ลูกยางไอ้ตรงกระบอกเบรกข้างในออกมานะฮะมาเปลี่ยน เดี๋ยวผมจะต้องปลดสายน้ำมันเบรกออกก่อนนะครับ ก่อนถอดออกให้เพื่อนๆเอาคีมล็อกนะฮะบีบใส่น้ำมันนะครับ ไม่ให้น้ำมันมันไหลนะเพราะว่าเวลาเราไล่ระบบ เบรกเนี่ยมันจะได้ง่ายนะครับผมอากาศมันจะได้ไม่เข้าไปเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ไอ้ตัวลมนี้ฉีดเข้าไปนะครับ เพื่อให้กระบอกเนี้ยดันออกมานะครับ ตะกี้เอา ลมอัดไม่ออกนะฮะผมต้อง ใส่น้ำมันเบรกเข้าไปเหมือนเดิม นะครับเพื่อที่ เดี๋ยวผมต้องกด แป้นเบรกนะฮะเพื่อให้น้ำมัน ดันกระบอกสูบตรงนี้ออกมานะครับ นี้ผมก็ เอาไปผสมแฟบนะฮะแล้วก็ใช้สกอตไบรท์นะครับ เพราะมันไม่เป็นรอยมากมันน่าจะ มันน่าจะลบรอยที่เป็นสนิมออกไปได้นะครับ ถ้ารอยมันกินลึกเนี่ย ขัดไม่ออกเนี่ยต้องเปลี่ยนตัวใหม่เลยนะครับ ตะกี้ผมถอด ลูกสูบออกมา ลูกสูบไอตัวชุดเบรกตัวนี้นะฮะ ผมไม่ได้กดบันทึกไว้นะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ คือตอนที่เอา ลูกสูบเบรกออกมาเนี่ย ต้องยัดเข้าไปในชุดเบรกตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ประกบสายเบรกเข้าไป นะฮะ แล้วก็สตาร์ทรถแล้วก็เหยียบ แป้นเบรกไปเรื่อยๆนะฮะ เพราะว่ามันมีแรงดันนะฮะ มันก็จะดันตัวนี้ออกมา มันก็จะออกมาได้เลยนะฮะ แล้วก็หลังจาก ออกมาแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆหาคีมล็อกเนี่ยนะ ล็อกน้ำมันเบรกไว้ไม่ให้น้ำมันเบรกมันไหลออกมานะครับ ขั้นตอนก็มีประมาณนี้นะฮะก็เดี๋ยวผมทำความสะอาด ตัวนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ ไปซื้อชุดซ่อมมานะครับ อันนี้ข้างขวานะข้างซ้ายนี่ผมยังไม่ได้ถอดล้อแล้วดูด้านในเลยว่า ยางมันปิ้นออกมาเหมือนด้านล้อขวาหรือเปล่านะฮะก็เดี๋ยวทำไปทีละล้อก่อนนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ด้านนี้ผมก็จะ เจีย ตรงขอบเนี่ยนะครับเพราะมันเป็นสนิมนะครับ พอผมจะ ประกอบเลยนะฮะผม คือผมไม่อยากออกไปข้างนอกนะก็คือมันรถมันติดนะต้องไปร้านกลึงร้านอะไรอีก นะเพราะว่ารอยนี้มันก็ไม่ได้ลึกอะไรมาก นะเดี๋ยวก็ต้องลองใช้ดูนะครับ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าใช้ได้นะครับ เวลาเพื่อนๆประกอบนะฮะต้องเอา ด้านหน้านี้นะครับ อันนี้มันจะไม่เหมือนกันนะ ด้านหน้านี้นะ อันนี้มันจะแบนๆนิดนึง ต้องเข้ามาด้านนี้นะครับ แล้วก็เวลาประกอบเข้าไปเนี่ย ต้องดัน เอาปลายเนี่ยนะฮะ ให้มันโผล่มาก่อน ปลายตรงขอบเนี่ยนะฮะ เพื่อที่จะ เราเอาขอบเนี้ย ไปยัดกับตัว ด้านในได้ นะครับ ใส่โอลิงด้านในก่อนนะครับ ใส่ให้ได้ประมาณนี้นะครับ เอาตรงขอบใส่เข้าไปก่อนแล้วก็ดันลูกสูบเข้าไป แล้วก็ต้องเอาตรงปลายตรงนี้นะฮะเข้ากับในร่องนี้นะครับ ตอนที่เรากด กระบอกสูบเข้าไปนะฮะมันจะมือดันเข้าไปไม่ได้นะต้องใช้ อุปกรณ์นี้ช่วยนะครับ ช่วงที่เราดันเนี่ยนะฮะต้องดูตรงขอบยางด้วยนะฮะว่ามันมีการ ปิ้นออกมาหรือเปล่านะครับ ช่วงที่เรากด ต้องเอาพยายามเอาลูกยางตัวนี้นะฮะ เข้ามาด้านนี้ ทีนี้ก็ค่อยๆดันเข้าไปนะฮะ อันนี้เป็นผ้าเบรก ที่ผมซื้อมาใหม่นะครับเป็นยี่ห้อ เขาเรียกว่ายี่ห้อ MK นะครับ เห็นคนขายเขาเรียกนะฮะ MK คาชิยาม่านะฮะเป็น ยี่ห้อ น้องใหม่ นะครับที่ ยี่ห้อนี้ผมก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะครับเพิ่งมา เห็นเฮียเขาบอกว่าใช้ดีก็เลยเอาลองมาใช้ดูนะครับ เนื้อมันจะเป็นเซรามิกนะ เป็นเซรามิก ก็เดี๋ยวต้องลองใช้ดูนะครับผม เพราะยังไงมันก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่าผ้าเบรกอันเดิมของผมนี่มันสึกไป ข้างหนึ่งนะครับ อันนี้ดีนะครับเพราะว่ายี่ห้ออันเนี้ยมันมีตัวซับเสียงมาด้วยตัวแผ่นซับเสียง นะครับ เนื้อมาประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู ฝั่งนู้นกันต่อเลยนะครับ อันนี้ ดูจาก ยางกระบอกสูบนะฮะก็ปกติดีนะฮะ ไม่มีการปิ้นหรือฉีกขาด นะครับผม ก็ผมจะไม่เปลี่ยนนะฮะก็ เอาให้มันอย่างนี้ก่อนนะครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ไม่มีปัญหาครับ ก็เดี๋ยวฝั่งซ้ายนะครับผมจะเปลี่ยนผ้าเบรกอย่างเดียวนะครับ พอไหนๆผมก็ซื้อมาแล้วนะฮะ โอ้โห ดีนะเนี่ยผมซื้อมาใหม่ นี่ไอ้ผ้าเบรกกับไอ้ตัวแผ่นเหล็กนี่มันแยกออกจากกันเลยนะ โอ้โห นี่ผมก็เพิ่งเคยเจอเนี่ยนะครับ ไอ้ตัวนี้ไม่เป็นไร แต่ยังหนาอยู่นะผ้าเบรก อันนี้อย่าไปกดแรงมากนะฮะ ถ้ากดเข้าไปนี่ยางปิ้นออกมานะ เพราะต้องกดให้หน้ามันพอดี นะครับ มันจะได้เพราะผ้าเบรกอันนี้มันใหม่นะฮะ เราก็ต้อง ดัน ลูกสูบเข้าไปข้างใน มันจะได้ใส่ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเตรียมอุปกรณ์นะฮะ ไล่น้ำมันเบรกนะฮะ ผมก็จะเตรียมขวด แบบนี้นะฮะ แล้วก็เจาะรู แล้วก็เอาสาย เสียบเข้าไปนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนน้ำมันเบรกนะครับ ก็ให้เติมน้ำมันเบรก อยู่ในระดับที่แม็กนี้นะฮะ ช่วงที่เราไล่น้ำมันเบรกต้อง คอยดูด้วยนะฮะว่ามันในกระปุกเนี่ยมันยุบไปมากหรือเปล่านะฮะ ถ้ายุบก็ คอยเติมเข้าไปตอนที่ สตาร์ทรถแล้วก็เหยียบ ไล่อากาศในระบบนะครับผม เพราะตอนที่ผมถอดตัว ชุดกระบอกสูบในตัวชุดเบรกเนี่ยนะฮะมันมีน้ำมันเบรกออกมานะฮะก็คือเราต้องไล่ น้ำมันเบรกให้มันเต็มระบบก่อนนะครับผม คือไล่อากาศจากข้างในนะฮะ น้ำมันเบรกที่ผมใช้ก็ตะกี้เพิ่งไปซื้อมานะฮะก็เนี่ยยี่ห้อนี้เลย อันนี้200 บาทนะครับ ลิตรหนึ่ง มันมีแบบครึ่งลิตรกับลิตรหนึ่งนะฮะถ้าครึ่งลิตรก็น่าจะประมาณ100นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะไล่ อากาศ ที่มันอยู่ในระบบนะฮะออกมาให้หมดนะครับผมก็ ต้องมี2คนนะฮะอีกคนหนึ่งอยู่ในรถนะฮะก็คอยเหยียบแล้วก็ย้ำนะครับผม ย้ำ เหยียบ เนี่ยฮะตะกี้มันมีอากาศไหลออกนะครับผม ทำอย่างนี้ประมาณ สัก5 รอบนะฮะ5 ถึง 6 รอบนะฮะ จนกว่า น้ำมันเบรกเนี่ย จะเต็มสายนะครับผม ถ้ามันมีอากาศอยู่ฟองอากาศอยู่ก็ต้องไล่ออกมาให้หมดนะ ยาม เหยียบ อันนี้เดี๋ยวผมไปไล่ ฝั่งซ้ายต่อนะครับ ยาม เหยียบ ยาม เนี่ยมันมีอากาศอยู่นะ เหยียบ ยาม เหยียบ ก็ได้แล้วนะครับ อันนี้น้ำมันเบรกมันยุบไปหน่อยนะฮะก็ ให้เติมเข้าไปให้มันได้ระดับนะครับ เนี่ยนะฮะ เหยียบแน่นตึกเลยนะ ก็คือ เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยน ชุดซ่อม นะฮะ เพราะว่าของเดิมเนี่ยชุดซ่อมมัน ยาง ไอกระบอกสูบตัวข้างในเนี่ยมันเกิดการ ฉีกขาดแล้วก็ปิ้นออกมานะครับ ก็ต้องทำการเปลี่ยนใหม่ แต่เป็นการโชคดีของผมนะเพราะว่า หลังจากเกิด เวลาเหยียบเบรกแล้ว มันยุบลงไปเนี่ยผมก็ รีบทำการซ่อมแซม นะฮะแล้วก็ถอดออกมา ก็ตัวกระบอก สูบเบรกเนี่ยมันไม่เป็นรอยมากแค่เป็นสนิมแล้วก็ขัดออก ไม่ต้องเปลี่ยนลูกใหม่นะเปลี่ยนเฉพาะตัว ชุดซ่อมของมันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ อันนี้ก็เป็นงานจบ นะฮะ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ คลิปนี้นะฮะรบกวน เพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ